คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศการซ้อมช่วงเย็นที่ จังหวัดสงขลานะครับเป็นสนามกีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะฮะ ก็คือสภาพอากาศ ไม่มีฝนตกครับแล้วก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของกุนซือของเราดีกว่าครับเห็นแฟนคลับของทีมวัวชนนะฮะมาบอกเราว่ากองเชียร์เขามาเยอะแน่ๆฮะไม่รู้ว่ายอบก้าเขาจะรู้สึกกดดันหรือเครียดกับยอดคนดู 30,000 กว่าคนในวันพรุ่งนี้หรือไม่ไปฟังบทสัมภาษณ์เลยครับ
Are you satisfied with the team now, the players and everything?
<laughs> Ask me Monday. And then really we are working all the day, step by step. For us it's important next game, and next game is tomorrow. And you can come on Monday, ask me how I am satisfied. Now I am satisfied with my job in this week, but important is tomorrow.
ครับเขาก็บอกว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำงานกันทุกวันนะครับกับลูกทีมนะครับ ถามว่าเขาพอใจไหมเนี่ยเขาบอกให้กลับมาถามเขาวันจันทร์ดีกว่าครับเพราะว่าเขาจะพอใจหรือไม่ก็ต้องดูผลการแข่งขันก่อนแต่ว่าในเรื่องของการซ้อมการทำงานของ ทีมแล้วก็ลูกทีมเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีครับในอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้ขายตั๋วได้เกือบ 30,000 แล้วเจ้าบ้านก็ขายตั๋วได้ 30,000 กว่า
The home team have sold the ticket around 30,000 and you feel something like about that?
Only 30,000. I prefer play where it's 60,000 or something same. This is what we're fighting for, play with in a full stadium, and I think this need be big motivation for my team. It's big motivation for me, and I expect we're gonna show best face or what we have and try win the points.
ครับเขาก็บอกว่าแค่30,000เองเหรอเขาหวังจะได้สัก60,000 <laughs> ก็เขาบอกว่า สิ่งพวกนี้ต่างแฟนฟุตบอลที่เข้ามาเต็มสนามเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ รวมทั้งผู้เล่นของเขาด้วยแล้วก็เขาหวังว่าการที่แฟนบอลเข้าไปชมจนเต็มสนามเนี่ยจะเป็นแรงจูงใจให้กับผู้เล่นของเขาเนี่ยในการโชว์ฟอร์มออกมาให้พวกเขาได้ดูการเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมของเมืองทองแล้วก็ หวังว่าพรุ่งนี้ก็ จะคอยดูกันนะครับ
พอใจสภาพอากาศที่มาถึงไหมฝนไม่ตกหรือว่าน่าจะตกดีกว่าเพราะพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่
ก็ผมว่า ยังไงก็ได้ผมว่าไม่ตกก็ดีมันน่าจะโอเคน่าจะแบบว่า ไม่แฉะอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะดีกว่า
ครับแล้วก็ตอนนี้ยอดขายตั๋วของทีมเจ้าบ้านเขาเกือบจะ 30,000 แล้วฮะเขาก็ข่มขวัญเราว่าเนี่ยมาแน่ๆมาข่มขวัญเราอย่างเงี้ยกลัวไหมฮะ
ครับ ก็ผมว่า คงโดนกดดันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเราไปเล่นที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบโดนกดดันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
หลายคนเป็นนักเตะผู้เล่นทีมชาตินะฮะผ่านประสบการณ์มาเยอะยิ่งมีคนดูเยอะยิ่งอยากจะเล่นให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ
ใช่พี่ผมว่ามันอาจจะแบบว่า เหมือนเป็นแรงกระตุ้นอะไรเงี้ยแบบเปลี่ยนมาแบบว่าทำให้เราแบบ มีกำลังมากขึ้นมีแบบว่าอยากเล่นมากขึ้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หวังว่าเราจะได้ผลที่พอใจเนาะ
ครับก็หวังว่าน่าจะมีแต้มกลับบ้าน
ไม่หนึ่งก็สาม
ไม่หนึ่งก็สาม
ก็อย่างที่ธีรศิลป์แดงดาบอกแหละครับว่า พรุ่งนี้ผลอาจจะเข้าข้างเราฮะไม่หนึ่งก็3คะแนนซึ่งตัวผมเองหวังลึกๆครับ3คะแนนครับยังไงก็ประชาสัมพันธ์นะฮะกองเชียร์กิเลนผยองของเราที่อยู่ จังหวัดใกล้เคียง สงขลานะครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราได้ข่าวว่าทีมภูเก็ตนะฮะ FC ภูเก็ตเนี่ยจะมาเชียร์เราหลายต่อหลายร้อยคนนะฮะก็ยินดีต้อนรับครับ
อืม